มาถึงข่าวของสื่อมวลชน สาม คนค่ะได้ของสำนักข่าว Orient News นะคะซึ่งเป็นสำนักข่าวของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียได้เกิดเสียชีวิตหลังรถข่าวถูกยิงค่ะด้วยจรวดนำวิถีขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศค่ะ สำนักข่าว Orient News ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ารถข่าวของทางสำนักข่าวซึ่งมีทีมข่าวร่วมปฏิบัติงาน สาม คนได้แก่นายรามีอัสมีนายยูเซฟเอลดูสและช่างภาพนายซาเลมคาลิลถูกยิงด้วยจรวดนำวิถีหลังขับผ่านด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ที่ทหารซีเรียในหมู่บ้านคาฟาซึ่งมุ่งหน้าไปที่เมืองชิกมิสคีนในจังหวัดเดราเพื่อจะรายงานสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่หลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลสามารถรุกคืบยึดพื้นที่ได้จากการสู้รบกับกองกำลังรัฐบาลในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักข่าว Orient News เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแต่เป็นความตั้งใจของกองกำลังรัฐบาลที่ต้องการทำร้ายเอาชีวิตนักข่าวและช่างภาพของทางสำนักข่าว Orient News ค่ะคณะกรรมการป้องกันสื่อมวลชนหรือ ซี พี เจ ซึ่งเป็นองค์กรในสหรัฐอเมริกาปกป้องการทำงานของสื่อมวลชนทั่วโลกได้เรียกร้องรัฐบาลซีเรียให้เคารพการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งซึ่งตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมาของสงครามกลางเมืองในซีเรียมีนักข่าวกว่า เจ็ดสิบ คนแล้วที่เสียชีวิตขณะทำหน้าที่รายงานสถานการณ์สู้รบในประเทศค่ะ